บทที่ แปดสิบเจ็ด วีจิ้งไห่แทบจะเป็นบ้าแล้ว เขามีชื่อเสียงไปทั่ว คนที่อยู่ในงานไม่มีใครไม่ให้เกียรติเขา แต่ไอเด็กนี่ที่โอหังไม่หยุด ขัดขวางเข้ามาถึงสามครั้ง ช่างน่าโมโหจริงๆ สิ่งที่เกินไปก็คือ เขายังว่าตนเป็นไอ้บ้าอีก นี่มันรนหาที่ตายชัดๆ คนที่อยู่ในงานตกใจเป็นอย่างมาก เชี่ย ไอเด็กนี่มันเป็นใคร ช่างกล้าจริงๆ ด่าอาจารย์วีว่าไอ้บ้าเหรอ อยากตายมากสินะ อาจารย์วีเก่งเรื่องฮวงจุ้ย สามารถทำให้คนตายโดยไร้สาเหตุได้เลยนะ แม้ว่าอาจารย์วีจะโมโห แต่เพื่อให้ได้วงย่อยหอยมือเสือในราคาถูก เขายังคงรักษาหน้าไว้ยิ้มพลางกล่าว
สหาย เมื่อกี้ตอนอยู่หน้าประตูนั้นน่ะ เกิดเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยระหว่างคุณกับฉัน แต่มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่คุยให้เข้าใจกันมันก็จบละ ถ้าเพียงเพราะเพื่อจะล้างแค้นแล้วมาแข่งราคากับฉัน ก็ใจแคบเกินไปหรือเปล่า
โดยส่วนตัวอาจารย์วีเตรียมเงิน สิบห้า ล้านมาเพื่อเอาวงย่อยหอยมือเสือโดยเฉพาะ ถ้าตัวเองแข่งกับเย่เฉินแล้วก็ ครั้งต่อไปราคาต้องเกิน สามสิบ ล้านแน่ เขาไม่ต้องการจ่ายเงินมากขนาดนั้น ดังนั้นจึงได้แต่อดทนอดกลั้นและหวังว่าเย่เฉินจะถอนราคาออก รอให้ตัวเองได้วงย่อยหอยมือเสือมาในราคา สิบห้า ล้านก่อน แล้วค่อยจัดการกับเขาก็ยังทัน เย่เฉินรู้ทันเขาจึงกล่าวอย่างเหยียดหยามว่า
หยุดไร้สาระได้ละ ผมก็ชอบวงย่อยหอยมือเสือเนี่ยเหมือนกัน ถ้าคุณมีปัญญาเสนอราคาก็เสนอมา แต่ถ้าไม่มีปัญญาก็ไปตายซะ
คนในงานต่างเต็มไปด้วยความอลหม่านแตกตื่น เชี่ย ไอ้ผู้ชายคนนี้มันไล่อาจารย์วีไปตายซะ มันช่างกล้าเกินไปแล้ว อาจารย์วียังคงทำหน้านิ่ง เพื่อต้องการประหยัดเงินจึงพูดต่อว่า
ผมชอบวงย่อยหอยมือเสือเนี่ยจริงๆ ให้เกียรติผมหน่อยได้ไหม
เย่เฉินเหลือบมองเขาแล้วกล่าวอย่างสงบว่า
ให้เกียรติคุณเหรอ ผมรู้จักคุณเหรอ
สีหน้าของอาจารย์วีดูไม่ดีอย่างที่คิด ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่มีใครกล้าพูดกับเขาแบบนี้ และดูอายุของอีกฝั่งน่าจะประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ อ่อนกว่าวัยลูกศิษย์หรือหลานศิษย์ของเขาเสียอีก ภายใต้ความแค้นเคือง อาจารย์วีก็เบื่อที่จะรักษาภาพพจน์ของตัวเองแล้ว จึงกล่าวอย่างเยือกเย็นว่า
ไม่คาดคิดเลยว่าเกียรติของฉัน วีจิ้งไห่ จะถูกคนมองข้ามได้ขนาดนี้ ได้ ในเมื่ออยากสู้กันอย่างเป็นธรรม งั้นใครให้ราคาสูงกว่าก็ได้ไป ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกมีเงินเท่าไหร่ ที่คิดจะมาแย่งมงย่อยหอยมือเสือกับฉัน
พูดจบเขาก็พูดอย่างฮึกเหิมว่า
ฉันให้ห้าสิบล้าน
เสียงเฮดังลั่น ผู้คนในงานเชียร์กันอีกครั้ง งานประมูลเปลี่ยนเป็นการพนัน บรรยากาศในงานครึกครื้นขึ้นมา กฎง่ายๆ ใครมีเงินมากกว่า คนนั้นก็คือราชาในการประมูลครั้งนี้ อาจารย์วีคิดแบบง่ายๆว่า ถ้าตนค่อยๆเพิ่มราคาสู้กับเขา เกรงว่าจะต้องเสนอราคาไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นตนเองต้องให้ราคาที่ทำให้เขาตะลึง จึงเสนอไปเลยว่า ห้าสิบ ล้าน อย่างนี้เขาไม่กล้าสู้แน่นอน แต่ใครก็นึกไม่ถึงว่า สีหน้าเย่เฉินไม่เปลี่ยนแปลง พูดออกมาเพียงสองคำว่า
ร้อยล้าน
ราคาประมูลเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว บรรยากาศในงานครึกครื้น เพียงแค่ไม่กี่นาที ราคาของสิ่งนี้ได้สูงขึ้นเป็นสิบเท่าตัว กลายเป็นจุดโฟกัสในประวัติศาสตร์ของการประมูลเลยก็ว่าได้ ฉินเอ้าตงอดไม่ได้ที่จะพูดเสียงดังขึ้นมาว่า
เย่เฉิน หยุดโอ้อวดได้ละ แกมีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
เย่เฉินอดที่จะตอบกลับไม่ได้ว่า
ฉันจะมีจริงหรือไม่แล้วจะทำไม แกไม่พอใจเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ บัตรที่ฉันใช้อยู่ก็เป็นของตระกูลฉินของแก ลุงรองของแกให้ฉันมากับมือ ไง แปลกใจปะล่ะ ตกใจใช่ไหม แก แก
ฉินเอ้าตงโมโหจนหน้าแดงก่ำ
มึง ไอ้เลว กล้าหลอกใช้เงินของตระกูลฉินของกู อีกไม่นาน กูจะฆ่าหันศพมึง ไอ้โจรสิบแปดมงกุฎ
อาจารย์วีมองไปยังฉินเอ้าตงแล้วถามขึ้น
คุณชายฉินรู้จักเขาเหรอ
ฉินเอ้าตงกล่าว
เขาคือลูกเขยของตระกูลเซียว ไม่มีงานทำเป็นแมงดาอยู่บ้านเกาะเมียกิน ช่วงเนี้ยก็ใช้วิธีหลอกลุงรองของผมถึงได้มีเงิน อย่างนี้นี่เอง
อาจารย์วีขมวดคิ้ว ราวกับมั่นใจมากขึ้นแล้วเยาะเย้ย
อวดรวยนี่เอง ไอ้หนุ่ม ฉันเตือนแกไว้นะ ว่าอย่าพยองให้มันมากเกินไปนัก มิฉะนั้นคนที่ลำบากก็คือแก ฉันไม่ได้ดูถูกแกนะ แต่ร้อยล้านน่ะ แกมีเงินเหรอ
เย่เฉินทำสีหน้าเยือกเย็น แล้วกล่าวอย่างเรียบง่ายว่า
ผมจะมีหรือไม่มีก็ไม่ใช่ธุระอะไรของคุณ ถ้าคุณแน่จริงก็สู้ราคาต่อ ถ้าไม่แน่ก็หุบปากไปซะ
อาจารย์วีทนไม่ไหว ด่าว่า
ไอ้นี่ แกรนหาที่ตายใช่ไหม
เย่เฉินหัวเราะเสียงดังแล้วกล่าวว่า
ผมรนหาที่ตายงั้นเหรอ แล้วคุณล่ะ แค่เงินจะซื้อของยังไม่มีเลย แล้วยังจะมาจัดการผมอีก <laughs> ไอ้โง่เอ้ย
อาจารย์วีถูกเย่เฉินดูถูกรัวๆ รักษาภาพพจน์ต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว จึงได้แต่คอกออกมาว่า
ไอ้หนุ่ม แกเอาให้มันพอเหมาะพอควรนะ ทางที่ดีแกถอยให้ฉันดีกว่า ถ้าไม่เช่นนั้นน่ะ แกจะได้ซื้อแต่ไม่มีทางได้ใช้
ได้ยินเช่นนั้น สีหน้าของเป่าฟู่กุ้ยก็ถอดสี นี่มันกำลังทำลายกฎของเจินเป่าเก๋อชัดๆ เขาหน้าซีดแต่ไม่กล้าต่อต้านอาจารย์วี เขารู้สึกแย่อย่างบอกไม่ถูก แต่เย่เฉินกลับยิ้มแล้วกล่าวว่า
ถ้าอยากได้ชีวิตผมอ่ะ คุณก็ต้องรอให้จบงานประมูลก่อนค่อยว่ากัน ตอนนี้งานประมูลยังไม่จบ เมื่อกี้ผมให้ราคาร้อยล้าน เชิญคุณให้ราคาประมูลต่อเลย
ซ่งหวันถิงแปลกใจอย่างมาก อาจารย์วีไม่ใช่คนธรรมดา แม้จะเป็นคนตระกูลซ่งก็ไม่แน่ว่าจะสามารถต่อกรอนกับอาจารย์วีได้ แต่เย่เฉินทำผิดต่ออาจารย์วีขนาดนี้ หมายความว่ายังไงกันแน่ เขาเอาความกล้ามากมายขนาดนั้นมาจากไหน เซียวฉางควนก็ล้มลงบนโซฟา หัวใจแทบจะวาย หายใจแทบไม่ทัน บ่นพึมพำว่า
หมดกัน หมดกัน พังหมดแล้ว จบแล้ว ตระกูลของฉันต้องพังลงไปด้วยแน่ๆ
อาจารย์วีตัวแข็งทื่อ เย่เฉินไม่มองเขาอยู่ในสายตาเลย คำพูดเหล่านี้ตบหน้าเขาอย่างรุนแรงโดยตรง แต่เย่เฉินพูดถูก นี่อยู่ในงานประมูล ถ้าอยากได้วงย่อยหอยมือเสือนั้นก็ต้องประมูลต่อ แต่ว่านี่ร้อยล้านแล้วนะ ใครแม่งจะจ่ายไหว สายตาของทุกคนจ้องไปที่อาจารย์วี ดูว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไร อาจารย์วีหน้าซีดแต่เพื่อวงย่อยหอยมือเสือนั่น เขาต้องอดทนอดกลั้น พูดเสียงดีๆกับเย่เฉินว่า
สหาย ถ้าเมื่อกี้ฉันทำอะไรผิดไปอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอให้คุณยกโทษให้ฉันด้วย แต่ว่าวงย่อยหอยมือเสือเนี่ยมีประโยชน์ต่อฉันจริงๆ ขอคุณได้โปรดให้การสนับสนุน ถอยให้ฉัน ถือว่าฉันติดหนี้คุณ หนี้ของฉันมีค่ามากกว่าวงย่อยหอยมือเสือซะอีก
อาจารย์วีคิดในใจว่าไอเด็กนี่กล้าทำให้เขาเสียหน้า รอให้จบเรื่องนี้ก่อน ตนจะต้องฆ่าเขาให้ตาย เย่เฉินกล่าวอย่างเยือกเย็นว่า
ขอโทษนะ มันมีประโยชน์ต่อผมเหมือนกัน ดังนั้นน่ะผมให้คุณไม่ได้หรอก อ๋อ แล้วเมื่อกี้ผมก็ได้พูดแล้ว ว่าในสายตาของผมคุณก็เป็นแค่ไอ้โง่ หนี้ของคุณสำหรับผมแล้วอ่ะ มันไร้ค่า
อาจารย์วีจิตใจพังทลาย ตอนนี้เขามีแค่ความคิดเดียว คือรอให้งานประมูลจบแล้วคิดหาวิธีจะฆ่าเย่เฉินซะ ต้องฆ่ามัน เมื่อเห็นอาจารย์วีโกรธ คนในงานก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาสักคำ คิดไม่ถึงจริงๆว่าชายหนุ่มคนนี้จะสู้หัวชนฝา แม้แต่อาจารย์วีก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเขา จากนั้นกรรมการประมูลก็ทุบค้อน ราคาสุดท้ายคือร้อยล้านของเย่เฉิน ประมูลของล้ำค่าวงย่อยหอยมือเสือสำเร็จ อาจารย์วีโมโหสุดๆ มองเย่เฉินอย่างเกลียดแค้นและออกจากงานประมูลในทันที ตอนนี้เขาอยากจะฆ่าเย่เฉิน แต่สถานการณ์ไม่อำนวย ต้องค่อยๆวางแผน ซ่งหวันถิงกำลังมองไปที่แผ่นหลังของอาจารย์วี แล้วเตือนเย่เฉินว่า
อาจารย์วีไม่ใช่คนธรรมดา ฉันว่าเขาไม่จบง่ายๆหรอกนะ จะต้องหาเรื่องคุณแน่นอน ช่วงเนี้ยยังไงคุณก็ต้องระวังให้มากๆนะ
เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าว
ผมกลัวว่าเขาจะไม่มาน่ะสิ
บทที่ แปดสิบแปด เงินร้อยล้านถูกจ่ายออกไป แลกกับวงย่อยหอยมือเสือ ทุกคนล้วนคิดว่าเย่เฉินเป็นบ้าไปแล้ว แต่เย่เฉินไม่ใส่ใจมันเลย ในตอนขากลับ เย่เฉินอธิบายเรื่องในงานประมูลให้เซียวฉางควนฟังว่า ร้อยล้านนั้นตระกูลฉินเป็นผู้จ่าย พ่อตาจะได้ไม่ต้องคิดว่าเขาไม่มีปัญญาจ่าย หลังจากที่ถึงบ้านแล้ว เย่เฉินฉวยโอกาสตอนที่เซียวสุรันยังไม่เลิกงาน มาวิจัยวงย่อยหอยมือเสือนั่น วงย่อยหอยมือเสือมีขนาดเท่ากับยางรถยนต์ ได้ถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ดูอย่างพิจารณา เปลือกหอยมีสีทองแดงอร่าม เย่เฉินออกแรงนิดนึง มันก็แยกออกเป็นชิ้นๆ เขาหยิบชิ้นหนึ่งขึ้นมาดู เป็นไปตามที่คิดไว้ ในเปลือกที่หนามีมุกขาวนวลสามเม็ดปรากฏอยู่ นี่คือแก่นแท้ของวงย่อยหอยมือเสือ มันคือลูกปัดไหหลิง ความจริงวงย่อยหอยมือเสือเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งของพุทธศาสนา และไข่มุกของวงย่อยหอยมือเสือนี่แหละ คือเรกิของมัน และจะพบได้ในสัตว์ที่มีเปลือกแข็งอย่างเช่นหอยที่มีอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปเท่านั้น นั่นก็เป็นเพราะพวกมันซึมซับแก่นแท้ของมหาสมุทรเอาไว้ ลูกปัดไหหลิงเป็นสิ่งล้ำค่าที่สามารถพบเจอได้แต่เรียกร้องให้มันมาไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเย่เฉินถึงยอมเสียเงินเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้ได้มันมา เย่เฉินเจอลูกปัดไหหลิงทั้งหมดสามเม็ดจากวงย่อยหอยมือเสือก็พอใจอย่างมากแล้ว จากนั้นเขาก็หยิบไม้เลือดมังกรตามตำราเก้าเสวียนเทียนออกมา แล้วใช้มือส่งผ่านพลังเรกิลงไป เมื่อส่งผ่านเรกิลงไปแล้วก็เกิดเป็นรอยสายฟ้าขึ้นมา เมื่อลูกปัดไหหลิงพบกับรอยสายฟ้าก็เริ่มส่องแสงทองเจิดจรัส ไม่นานก็มีลมออกมา เย่เฉินหยิบลูกปัดไหหลิงขึ้นมา จากนั้นก็หยิบสร้อยมุกที่วันนี้ประมูลจากงานประมูลออกมา ดึงไข่มุกออกจากสร้อย เอามารวมกับลูกปัดไหหลิง สุดท้ายก็เป็นสร้อยข้อมือ ส่วนเปลือกหอยของวงย่อยหอยมือเสือที่เหลือ ก็เก็บเอาไว้ทำเครื่องมือทางธรรม เขาหยิบหนึ่งในนั้นออกมา เอามาทำเป็นยันจิงซ่า แล้ววางแผนว่าจะมอบสิ่งนี้ให้กับฉินกาง ถ้าใช้เปลือกของวงย่อยหอยมือเสือมาทำเป็นยันจิงซ่า แล้วมารวมกับรอยสายฟ้านั่น ก็พอที่จะต่อกรกับชีพิฆาตของตระกูลฉินได้แล้ว หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จ เย่เฉินเห็นวงย่อยหอยมือเสือยังมีเศษเล็กเศษน้อยเหลืออยู่ และเห็นว่ายังมีเวลาเหลืออีก จึงนำวงย่อยหอยมือเสือมาลองทำเป็นยันฟ้าร้องตามบันทึกของตำราเก้าเสวียนเทียน ยันฟ้าร้องเป็นอาวุธขั้นต่ำใช้เพื่อเรียกฟ้าฝน แต่เขาได้เพิ่มพลังสายฟ้าฟาดในไม้เลือดมังกร ทำให้สามารถใช้ขับไล่ภูตผีปีศาจและโจมตีได้ด้วย หลังจากที่เขาปลุกเสกยันฟ้าร้องเสร็จ ก็ได้ยินเสียงดังมาจากด้านล่าง ภรรยากลับมาแล้วเหรอ เย่เฉินรีบเก็บวงย่อยหอยมือเสือที่เหลือไว้ใต้เตียง หยิบลูกปัดไหหลิงที่เพิ่งปลุกเสกเสร็จ ติดออกมานอกห้องด้วย เมื่อเงยหน้าขึ้น ก็เห็นเซียวซูหรันยืนอยู่ในห้องรับแขก กำลังพูดกับแม่ยายด้วยความเหนื่อยหน่าย เย่เฉินเดินเข้าไป เห็นเพียงหมาหลันกำลังเขย่าข้อมือ บนข้อมือเป็นกำไลหยกที่ฉินกางให้ตนไว้ในตอนแรก หมาหลันกล่าวอย่างชอบใจว่า
หยกเนี่ยไม่เลวจริงๆ ฉันใส่มันทุกคนล้วนบอกว่าเป็นของดี
เซียวซูหรันกล่าวอย่างเบื่อหน่ายว่า
แม่คะ กำไลหยกเนี่ยเป็นของที่เย่เฉินวางไว้เมื่อหลายวันก่อนไม่ใช่เหรอคะ ทำไมแม่เอาไปใส่ไม่บอกสักคำอ่ะ หนูก็คิดว่ามันหายไปแล้วซะอีก
หมาหลันชักสีหน้าแล้วกล่าวว่า
ฉันแม่แกนะ ให้ฉันใส่สักหน่อยแล้วจะทำไม ให้ฉันใส่ไม่กี่วันอ่ะ ให้ฉันได้เชยชมสักหน่อยสิ
เห็นแม่ลูกสองคนทะเลาะกัน เย่เฉินเดินเข้าไปขัดจังหวะว่า
ถ้าแม่ชอบก็ให้แม่ไปเถอะ ผมเพิ่งซื้อสร้อยข้อมือมาใหม่ คิดว่าจะให้คุณ สร้อยข้อมืออะไรเหรอ
หมาหลันตาลุกวาวด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เมื่อเธอมองเห็นสิ่งที่เย่เฉินยื่นให้เซียวซูหรัน เป็นเพียงสร้อยข้อมือเปลือกหอยมุก จึงพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่า
ของไร้ค่าอีกแล้ว
เซียวซูหรันกลับรับมันไปแล้วใส่บนข้อมือ มองแล้วกล่าวว่า
คุณทำเองเหรอ อืม
เย่เฉินพยักหน้าแล้วกล่าว
สร้อยข้อมือเปลือกไข่มุกมีสรรพคุณช่วยให้ผ่อนคลาย แล้วยังสามารถป้องกันเสนียดจัญไรได้อีกด้วย วันนี้มีเวลาน้อย ผมเลยทำออกมาได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่หลังจากเนี้ยถ้ามีโอกาสผมจะทำให้ดูดีกว่านี้
เขายังพูดไม่ทันจบ เซียวซูหรันก็ยิ้มแล้วพูด
ขอบคุณนะ ฉันชอบมาก คุณชอบก็โอเคแล้ว
เย่เฉินถอนหายใจ สร้อยหยกที่เขาให้เซียวสุรันก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก แต่เซียวสุรันไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ ปกติเธอชอบอะไรที่ธรรมดา และไม่สนใจเครื่องประดับทองคำใดๆ ดังนั้นจึงไม่ค่อยชอบใส่อะไรที่มันเด่นชัดเกินไป แต่สร้อยข้อมือวงย่อยหอยมือเสือนี้ เซียวสุรันให้ความสำคัญกับมันมาก หมารันเห็นเซียวสุรันเหมือนจะชอบสร้อยข้อมือง่อยๆแบบนี้ จึงพึมพำอย่างไม่สบอารมณ์ว่า
ทองก็ไม่ใช่ หยกก็ไม่ใช่ เป็นแค่เปลือกหอยมุกที่ไร้ค่าอย่างเงี้ย จะมีประโยชน์อะไร
เย่เฉินยิ้มและไม่ได้โต้ตอบอะไรกับเธอต่อ การไม่ให้เซียวสุรันรู้ราคาของมันนั่นแหละดีแล้ว ถ้าเธอรู้ว่านี่คือสร้อยข้อมือทางธรรมที่สามารถเอาไปขายได้อย่างน้อยก็ร้อยล้านแล้ว เธอจะไม่กล้าใส่อีกเลย หลังจากให้สร้อยข้อมือกับเซียวสุรันแล้ว เย่เฉินจึงลงไปข้างล่างตึก เพื่อไปส่งของที่บริษัทส่งของ เอฟ เอฟ Express เขาเอายันจิงซ่าและบัตรแบล็กการ์ดส่งไปรษณีย์กลับไปให้ฉินกาง นี่คือสิ่งที่เขาทำเพื่อสามารถช่วยตระกูลฉินได้ ณ ตระกูลฉิน ขณะนี้อาจารย์วีได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โบราณด้วยสีหน้าบูดบึ้ง ไม่พูดไม่จาใดๆ ครั้งนี้ที่เขามาเมืองจินหลิงเพื่อวงย่อยหอยมือเสือ ซึ่งข้างในมีลูกปัดไหหลิงที่สามารถนำมาทำเครื่องมือทางธรรมได้ ซึ่งจะทำให้ราคาของมันเกินกว่าที่จะคาดเดาได้ แต่คิดไม่ถึงว่าเย่เฉินจะโผล่ขึ้นมาทำลายแผนการของเขา ทำเอาเขาโกรธแค้นเหลือเกิน ฉินเอ้าตงก็ยืนอยู่ข้างๆเขา สำหรับสำนักเสวียนจี แน่นอนว่าตระกูลฉินเคารพอาจารย์วีมาก ทุกคนล้วนยืนอยู่ข้างๆอย่างเคารพนบนอบ ฉินกางยิ้มอย่างนอบน้อมแล้วกล่าว
ไม่คาดคิดว่าอาจารย์วีจะมาหา ตระกูลฉินรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ไม่ทราบว่าที่อาจารย์มาเพราะเรื่องอะไรเหรอครับ
อาจารย์วีดื่มชาอย่างไม่รีบเร่ง เขาเอาแก้ววางลงแล้วพูดอย่างช้าๆว่า
ฉันพบคุณชายฉินในงานประมูล เขาเชิญให้ฉันมาดูดวงชะตาให้พวกคุณ
ความจริงแล้ว ฉินกางเตรียมที่จะจัดการฉินเอ้าตง ดูว่าครั้งต่อไปยังจะกล้าหนีออกไปข้างนอกอีกหรือเปล่า แต่เมื่อฉินเอ้าตงเชิญอาจารย์วีผู้เลื่องชื่อมา เขาก็กดความโมโหเอาไว้แล้วพูด
อาจารย์วี รบกวนคุณด้วยนะครับ
อาจารย์วีพยักหน้าแล้วกล่าวว่า
ถ้าฉันพูดไม่ผิด ช่วงสองปีมาเนี้ย ตระกูลฉินโชคร้ายมาตลอด เกรงว่าน่าจะเป็นเพราะคนในครอบครัวครอบครองสิ่งไม่ดีเอาไว้ ปีที่แล้วก็มีการสูญเสียเกิดขึ้น ถ้าในปีนี้ล่ะก็
เขาพูดพร้อมกับมองไปรอบๆ และพูดต่อว่า
ชะตาของตระกูลฉินได้มาถึงจุดจบแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ตระกูลฉินต้องพังพินาศไร้ซึ่งผู้สืบทอด
อาจารย์วีเพิ่งพูดจบ ฉินกางก็หน้าซีดและกล่าวอย่างเคารพว่า
อาจารย์วี ไม่แปลกเลยที่คุณเป็นสุดยอดของสำนักเสวียนจี ตระกูลฉินของผมโชคร้ายมาตลอดจริงๆ ท่านได้โปรดช่วยแก้ไขด้วยครับ
ทุกคนในตระกูลฉินต่างตกตะลึง อาจารย์วีสุดยอดจริงๆ พูดถูกต้องหมดทุกอย่าง ตอนนี้เย่เฉินก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมา ฉินกางรู้สึกร้อนรนไปหมด ในสายตาของเขา อาจารย์วีได้มาหาถึงที่ ราวกับเขาได้เจอเข้ากับผู้ช่วยชีวิต จึงถามต่อว่า
ไม่ทราบว่าอาจารย์วีมีวิธีแก้ไขไหมครับ วิธีมีแน่
อาจารย์วีพูดช้าๆ ขมวดคิ้วทันใด
แต่จากที่ฉันดูเกรงว่าจะมีการทำไสยศาสตร์เกิดขึ้น มันทำลายล้างฮวงจุ้ย และยิ่งเพิ่มให้มีพลังทำลายล้างตระกูลฉินเร็วมากขึ้นไปอีก ถ้ายังให้เขาทำลายต่อไป เกรงว่าไม่เกินครึ่งปี ตระกูลฉินของพวกคุณจะถูกล้างบางทั้งหมด